แหมรถสภาพดีๆแบบนี้นะครับ เห็นแล้วมันก็อดใจไม่ไหวจริงๆนะครับ เรียกว่าคำว่าสภาพดีนะบางทีมันไม่ได้ต้องดีสุดๆจนรู้สึกแบบโอ้โหประหลาดใจ แต่บางทีมันมองภาพรวมนะรถบางคันนะมันอาจจะเหมือนไม่ไม่มีอะไรหวือหวาเลย แต่จริงๆแล้ว เรียกก็เรียกอะไรพอเราได้ดูแล้วแล้วรู้สึกว่ารถคันนี้มัน มันถูกได้รับการดูแลมา ดีสมควรเพียงพอที่จะ อ่า อยู่อยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะฮะรถมันก็จะ ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราสามารถ ครอบครองมันแล้วก็ใช้งานมันได้อย่างคุ้มค่านะครับนะอ่าซึ่งนี่ก็เราก็จะพยายามคัด สรรพยายาม คัดเลือกรถที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะดีนะมาแนะนำให้กับทุกท่านได้เจอกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมกันไปเรื่อยๆก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องทางของเราด้วยนะครับทุกช่องทางครับผมรถดีๆมีมาเป็นประจำครับท่านจะได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจให้เร็วกว่าแน่นอนนะครับ ทีนี้พอเราดูรูปรถกันไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องดูแน่นอนครับเราเห็นทีแรกมันก็ต้องเกิดจากว่าเราชอบรถแบบนี้ก่อนเราตั้งเป้าเราอยากได้รถอะไรรถเก๋งรถซิ่งรถหรู รถสปอร์ตรถบรรทุกรถ food truck รถกระบะอ่าก็ว่ากันไปใช่ไหมครับพอเสร็จแล้วเราก็มาดูรูปรอบๆโดยรวมนะเฮ้ยรถบุบไหมมีร่องรอยกันชนไหมเอ๊ะช่วงล่างเป็นยังไงมีให้ดูหรือเปล่านะครับเพราะคนขายเขาลงเขาควรจะลงให้ละเอียดอยู่แล้วเพราะยิ่งละเอียดแล้วยิ่งดีไงมันยิ่งคัดกรองคนซื้อได้มากขึ้นใช่ไหมครับเขาเห็นรถเออถ้าเขายังติดต่อไปแสดงว่าเขาเห็น ข้อมูลทุกอย่างของคุณแล้วโอ้มันดีเว้ยเฮ้ยเขาก็ติดต่อไปถูกต้องไหมครับนะพอเราดูภาพรวมภายนอกอ้าวสีสีดีขนาดไหน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวเรารับได้ไหมถ้าเรารับได้มันก็เราก็ผ่านขั้นตอนนั้นโอ้ถ้าสีเป็นร่องเป็นรอยเยอะต้องไปเก็บสีอีกเท่าไหร่ซ่อมสีอีกเท่าไหร่ทำอย่างดีเท่าไหร่ทำแบบพอใช้อีกเท่าไหร่ก็มันก็เป็นเรื่องของต้นทุนแล้วใช่ไหมครับ หรือถ้ามันจะเป็นรถเก่ารถโบราณรถวินเทจมันก็จะต้องมีวิธีของมันอีกเสร็จแล้วเราก็มาดูรอบๆดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างเป็นยังไงยางเป็นยังไงนะครับเปิดประตูดูเสา A เสา B เสา C เอ้ยมีรอยแบกๆไหมถ้ามีสงสัยจะไปโดนสอยมานะฮะอ่าเปิดฝากระโปรงดูใช้เครื่องอะไรอ้าวเครื่องแต่งปั๊มไหมเดินสายใหม่ไหมมีค้ำโช้คไหมแบตล่ะเก่าหรือเปล่านะครับห้องเครื่องเป็นยังไงอ้าวโครงหน้ารถเป็นยังไงอ้าวมีรอยพับมีรอยบุบไหมถ้าอย่างนั้นสงสัยไปบึ้มมานะอะไรประมาณนั้นอ่าภายในล่ะอ่ามีรอยถลอกไหมเบาะยับไหมนะครับอ่าแล้วก็ ตกแต่งอะไรให้บ้างไหมเราก็ประเมินได้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วถ้าเรายังสนใจอยู่เราก็ต้องไปดูราคาเพื่อมาเปรียบเทียบว่ามันคุ้มค่าตรงกับความต้องการไหมใช่ไหมครับว่าแล้วเราไปดูราคากันเลย อ่าคันนี้ครับเป็นไง อ่านี่ครับเห็นไหมฮะราคาแบบนี้กับรถสภาพแบบนี้สำหรับท่านคิดว่ายังไงเห็นไหมถ้ามันยังดีอยู่ใช่ไหมฮะมันก็น่าสนใจก็สมควรที่จะติดต่อไปก็ขั้นตอนต่อไปครับ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอมีลิงก์พาไปเจอผู้ขายครับผมไปแล้วเจอเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อไปนะครับก็เสร็จแล้วก็นัดเจอทดลองรถกันให้ดีครับนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเสร็จแล้วก็ตัดสินใจให้ดีว่ารถคันนี้มาแล้วสามารถรองรับความต้องการของท่านได้นะครับสุดท้ายก็ ก็ขอให้ท่านโชคดีกับรถคันนี้นะครับสวัสดีครับผม